เวลา 8 นาฬิกาของวันที่ 31 กรกฎาคม 2562 คณะเจ้าหน้าที่ที่สนธิกำลังบูรณาการกันเข้ารวม 45 นาย ได้พากันเข้าปิดล้อมตรวจค้นชุมชนคลองเล็กหมู่ที่ 6 ตำบลนาเกลือ อำเภอพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการ จุดที่ตรวจสอบมี 12 หลังคาเรือน แล้วก็จับกุมตัวนายสัมพันธ์ 51 ปี นายสุริ 35 ปี นายชัยโย 34 ปี นางสาวตรีรัตน์ 23 ปี นายมานพ 33 ปี พร้อมของกลางทั้งหมดที่ตรวจสอบได้ด้วย โดยเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมดังกล่าวก็ได้รับการร้องเรียนว่าภายในชุมชนคลองเล็กแยกจากคลองสรรพสามิตหมู่ที่ 6 ตำบลนาเกลือ อำเภอพระสมุทรเจดีย์สมุทรปราการ ชุมชนแห่งนี้มีการมั่วสุมเสพยาเสพติดและลักลอบจำหน่ายยาเสพติดให้กับคนในชุมชนมานาน มีบุคคลที่ชื่อว่าเจ๊กเป็นผู้นำยาเสพติดมาวางจำหน่ายในหมู่บ้านในชุมชนดังกล่าว โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็แฝงตัวเข้าไปสืบข่าว ใช้เวลาร่วม 3 เดือนจนสืบแน่ชัดและก็สนธิกำลังกันดังกล่าวกับหลายๆหน่วยงานเข้าปิดล้อมทั่วชุมชน ซึ่งทางเข้าชุมชนดังกล่าวนี้ต้องนั่งเรือเข้าไปเท่านั้น ระยะทางกว่า 10 กิโลเมตร โดยรถยนต์ไม่สามารถเข้าไปได้ในชุมชนดังกล่าว เจ้าหน้าที่ก็แบ่งกำลังกระจายปิดล้อมโดยทั่วชุมชน และขณะที่เจ้าหน้าที่ปิดล้อมอยู่ก็มีชาย2หญิง1ทราบชื่อภายหลังว่านายมีนนายเก๋และนางโอ ทั้ง3คนนี้ได้ข่าวว่าเป็นคนสนิทของเจ๊กคลองเล็ก ทั้ง3ได้ใช้อาวุธปืนไม่ทราบขนาดยิงแหวกวงล้อมของเจ้าหน้าที่ ขณะที่เจ้าหน้าที่สกัดจับ แล้วก็พอยิงแหวกแล้วก็ไปสตาร์ทเอาเรือหางยาวขับหลบหนีมุ่งหน้าออกไปจากนอกชุมชน เจ้าหน้าที่ก็ได้ตั้งแต่ปล่อยให้ออกไปเพราะเกรงจะใช้อาวุธปืนไปถูกคนอื่นๆ ก็เลยต้องปล่อยให้ออกไปก่อน โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็บอกว่าภายหลังก็จะได้ขออำนาจศาลออกอนุมัติหมายจับทั้ง3คนต่อไป และสิ่งที่จับได้ผู้ต้องหาทั้งหมดพร้อมของกลางนำตัวส่งตำรวจเจ้าของท้องที่สถานีตำรวจภูธรพระสมุทรเจดีย์สมุทรปราการดำเนินคดีต่อไป
เฮ้ยหยุดหยุดหยุด หยุดหยุด หยุด